สวัสดีท่านผู้ชมทาง YouTube และผู้ติดตามทุกๆคนนะคะ กลับมาพ้อกันกับเหมียวคือเก่ามื้อนี้เหมียวสิพามาอัปเดตการเลี้ยงปลาหมอ หรือแถวบ้านเฮาเอิ้นว่าปลาเข็งค่ะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์หนึ่งที่เหมียวเลือกสิเอามาเลี้ยงนะคะ เว้าง่ายๆก็คือสิเอามาเลี้ยง รู้สึกว่ามันใหญ่ไวแหมค่ะ เลี้ยงแล้วโตไวจริงๆ ซึ่งตอนที่เฮาได้มาจากฟาร์มโตน้อยๆหนึ่งเด้ค่ะก็ประมาณสี่เซนห้าเซนติเมตรนี่แหละค่ะ พอเฮาเลี้ยงไปสักพักหนึ่งรู้สึกว่าปลาเริ่มที่สิใหญ่ขึ้นแล้ว นี่แหละค่ะเฮาก็เบิ่งในอ่าวิดีโอนะคะ ในวิดีโอก็เห็นว่าปลามันก็สิมีเทิงไซส์น้อยเทิงไซส์ใหญ่ปนกันมา แต่ใหญ่สุดนะคะเหมียวจับล่าสุดวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมานี่ค่ะ ก็ลองวัดลองเบิ่ง ความยาวก็น่าจะประมาณ สิบสามถึงสิบห้า เซนติเมตร เมื่อเทียบกับที่เฮาเอาต่ออ่าเอามาตอนใหม่ๆก็ประมาณเพียงแค่ สี่ถึงห้า เซนติเมตรเท่านั้น ระยะเวลาผ่านไปแค่บ่กี่เดือนนะคะ ประมาณ สามสิบ มื้อก็มีความรู้สึกว่าปลาเนี่ยเริ่มที่สิใหญ่ขึ้นก็สิมีหลุดไซส์แหน่ มีคละไซส์ปะปนกันแหน่ แต่ก็ถือว่าโอเคค่ะ เลี้ยงง่ายโตไว การเลี้ยงของเหมียวเลือกเลี้ยงในพื้นที่กระชังน้อยๆนะคะ ขนาด สองจุดห้า คูณ สาม เมตร อัตราหนาแน่นของปลาก็เลือกใส่อยู่ที่ประมาณ หกร้อย ตัว หรือสูงสุดไม่เกิน เจ็ดร้อย ตัว เบิดหัวอาหารไปหนึ่งกระสอบค่ะ ใส่หัวอาหารลูกกบโปรตีนขนาด สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กระสอบหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ เห็นปลาเข็งที่เฮาเลี้ยงไว้มันใหญ่ขึ้นนำซุมื้อซุมื้อก็ซื่นซื่นเด้ค่ะ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆจ้า ขอขอบคุณซุคนที่เข้ามารับชมในมื้อนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า